ฮะ
คุณเจ็มชมพูนุชค่ะ คุณเจ็มชมพูนุชคือผู้ประกาศข่าว มีคุณจงจงนะคุณจงจง
อ่า ค่ะ
มีคุณหยกยก แล้วก็มีคุณแปะแปะแล้วก็มีคุณสองภาษี
แต่ละคน
แล้วก็คุณเจมเจม
คุณเจ็มเจ็ม
คุณเจมเจมคุณเจ็มชมพูนุชเนี่ยอยู่ในวงการอ่านข่าวมานานมากเกือบสิบปี
ค่ะ
นอกจากมีความสามารถด้านการอ่านข่าวที่เป๊ะปังอลังเวอร์แล้วเนี่ย เธอก็หลงไหลในการเป็นแม่ค้าทำขนม
อ๋อ
เปิดร้านเป็นของตัวเอง แถมมีแบบงานนี้พี่เจมเนี่ย เขาเขาเรียกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ที่ทำเองคิดเองทำเองชอบเองทำเอง
ค่ะ
เราเอ็กซ์อุ้ยน้องออฟน้องออฟไม่มาเหรองานนี้เป็นคุณต้นแล้ว
โอ้นั่นน่ะสิ
คุณต้นแบกอกที่สองสองข่าวต่อติดเลยนะ
ใช่เก่งจังเลยอ่ะ
เออ exclusive คุณเจมงานนี้คุณเจมไม่เคยเล่าเรื่องนี้ใครฟังเกี่ยวกับเรื่องขนลุกขนลุกยังไง คุณต้นแบกอกมาแทนคุณออฟ <laughs> ได้ไหมพูดอย่างเงี้ย
ว่าพ่อเต่า
คุณออฟอะไรยังไงเชิญค่ะ
วันนี้บันเทิง เวิร์คพอยท์ ของเรามีนัด Exclusive กับพี่เจ็มชมพูนุชผู้ประกาศข่าวสุดสวยของเรา หลายคนยังไม่รู้ว่าเขายังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เขารักมากๆ คือการเป็นแม่ค้า พี่เจมสวัสดีค่ะ อะยังไงพี่เจมทำไมแบบเป็นมายังไงถึงมา มีร้านเครปเป็นของตัวเองได้พี่เจม
พี่เนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารมาก ชอบทำขนมมาก เป็นแบบ baker lover และปรากฏว่าร้านเนี้ยคือเขามีแบรนด์ของเขาอยู่แล้วดิฉันก็เลยมา
อ่า
สานต่อ
เอาเลย
แล้วการทำทำเครปหรือทำเค้กหรือทำอะไรก็แล้วแต่ทำอาหารเนี่ยมันเป็นการคลายเครียดของเจมอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ
อืม อืมไส้ที่น้องสั่งนี่ก็คือเป็นไส้ signature ของร้านด้วยใช่ไหม
จริงๆแล้วพี่เจมก็ชอบแหละไส้เนี้ย
อ่า โอ้โห ไส้แน่นจุกมากคุณผู้ชม และเขาบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ขายดีของร้านมากๆ
ฟันแตก
เรามาคุยอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนยังจะไม่รู้ว่าพี่เจมมีสัมผัสพิเศษ
ก็แค่มีคนบอกว่าเป็นคนเห็นผีแค่นั้นเอง
เอาจริงเมื่อกี้ที่ทักทายแล้วคุยกันน่ะขนลุกมาก
แล้วคน แล้วคนที่แล้วคนที่การันตีคือใครรู้ไหม
ใช่
พี่ริวค่ะ
อ่า
พี่ริวจิตสัมผัสเมื่อก่อนจะกลัวมากจะจะมีความรู้สึกว่าจะไม่เห็นได้ไหมจะไม่ต้องมาสัมผัสอะไรแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่หลังๆมามีความรู้สึกว่าคือเราเชื่อว่ามีว่ามีจริงแต่แค่เขาอยู่อีกโลกหนึ่ง
พี่เจมบอกว่าพี่เจมมามองคนออกด้วย คนมาขอความช่วยเหลือมีไหม
ไม่ได้ขนาดมาขอความช่วยเหลือแต่ว่าเราจะดูออกว่าเขายังไงมากกว่ามันเป็นเซนส์นะอย่างหนึ่งว่าคนคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยมากกว่านิสัยอุปนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงและปรากฏว่าพอรู้รายละเอียดลึกๆเขาก็เป็นคนอย่างนั้นจริงๆอย่างเงี้ย
อืม อืมเพิ่มอีกสักหนึ่งอาชีพไหมเปิดตำหนักหมอดูเลยไหมพี่
แต่จริงๆก็ดูไพ่ยิปซีเป็นนะ
โอ้ยไหม
สนใจสนใจ
ดู
มีความสนใจเกี่ยวกับพวกนั้น
ดูเหมือนทำเป็นทุกอย่างมากเลยตอนนี้
มีความสนใจอะไรอย่างงี้ดีกว่า
และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวชีวิตของพี่เจมส์อีกหนึ่งด้านอีกหนึ่งมุมดีกว่า
แล้วที่จะมีใครกล้าเข้าหาฉันไหมคะเนี่ยโดนใครเกาะหลังหรือเปล่า
เดี๋ยววันหลังเจอเวลาหลังเจอที่ช่องพี่เจมส์ใครตามน้องมาไหมเดี๋ยวถามนะ <laughs> โอเควันนี้ขอบคุณพี่เจมส์มากค่ะ
ขอบคุณนะคะยินดีค่ะสวัสดีค่ะฝากร้านเครปด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณเจมส์ใครที่ไปเอ่ออยากชิมเคปอร่อยๆก็ไปเลยนะคะ
วิลล่าอารีนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า